สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กหญิงณัฐณิชาสิงห์บุญค่ะ
สวัสดีครับเด็กชายศุภกฤต ชุ่มชื่นครับ
วันนี้จะอธิบายเรื่องจำนวนนับค่ะ วิธีหาคอรนอและหอรมอมีสามวิธี หนึ่ง การหาร สอง แยกตัวประกอบ สาม ทำเป็นรูปต้นไม้ การประมาณค่าจำนวนในข้อใดเป็นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านของจำนวนที่กำหนดให้ เลขโดดจำนวนในข้อใดที่เลขโดดในหลักพันมีค่ามากที่สุด ค่าประจำหลักตัวเลขในหลักร้อยของทั้งสองจำนวนมีค่าแตกต่างกันจำนวนนับหรือจำนวนเต็มบวกจำนวนต่อไปนี้เขียนเป็นตัวหนังสือจำนวนเฉพาะมี ยี่สิบห้า จำนวนได้แก่ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบเก้า หกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า แปดสิบสาม แปดสิบเก้า เก้าสิบเจ็ด หอรมอคือหารร่วมมาก คอรนอคือคูณร่วมน้อย หอรมอเท่ากับตัว I คอรนอเท่ากับตัว L นี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ สวัสดี